ครับ อ่ามื้อนี้ <coughs> เดี๋ยวสิมา บอก เทคนิคการ ผ่าร่องเสียงนะครับ อย่าว่ามาบอกเถอะ มาอธิบาย นี่แบบนี้ ง่ายๆครับคันเข้าใจแล้ว สมมติว่า เราเฮ็ดเป็นลูกขิกขึ้นมามีแล้ว เจาะแล้วเรียบร้อยนะครับ สิผ่าจั่งใด ถ้าเบิ่งหม้องนี้ครับ เรามาวัดความกว้างปากนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ บ่เห็นบ่ล่ะเห็นบ่นี่ นี่ครับ ตัวนี้สิได้อยู่ประมาณ สี่เซนครึ่ง ประมาณสี่เซนครึ่งนะครับ เราได้ความยาวปากแล้วสี่เซนครึ่ง เราก็มาวัดใส่นี่บัดนี้ นี่ครับ คือความยาว ที่เราสิผ่า เราผ่าไปเราก็ สมมติว่าได้ความยาวแล้วเราก็มาร์กตำแหน่งไว้นะครับ บัดนี้ เวลาผ่านะครับ ผ่าขึ้นมา ผ่าขึ้นมาให้มันถึงจุดที่เรามาร์กไว้ ส่ำนั้นก็พอ ต่อไปเราสิใส่ดอกสว่านเจาะข้างเทิงครับ สองอย่างนี้ต้องสัมพันธ์กันนะครับ ข้างนี้กับข้างนี้ อีกอันหนึ่งกับหู ในหูนี่นะครับ เราเจาะเพื่อไว้สำหรับ เพื่อสิใส่ดอกสว่านเจาะข้างเทิง เจาะเพื่อตะเลิดไว้น้อยหนึ่ง คือว่าผ่าขึ้นมาฮอดจุดแดงนี่ครับ หูในเราต้องเจาะตะเลิดไว้น้อยหนึ่ง เพื่อที่เจาะ เพื่อที่เอาดอกสว่านเจาะ ดอกสว่านผมใส่มีอยู่สามขนาดนะครับ ดอกสว่านก็มีผลต่อเสียงเงิน นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหกมิลบ่ หกมิล ห้ามิล แล้วก็เท่าใดบุหูกันตัวนี้ ตัวน้อย ตัวนี้เอาไว้เจาะขิกรุ่น สี่นิ้วครึ่งสิบเซน สองตัวนี้เป็น ของขิกรุ่นน้อยนะครับแปดเซน อันนี้ผ่าแล้วนะ รุ่นน้อยจะอยู่ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่ง นิ้วครึ่ง นะครับ ระยะนี้ พาขึ้นมานะครับให้มันถึงเส้น สุดเส้นนี้ทางเครื่องเขาจะได้ เอาดอกสว่านนี่เจาะ เจาะเข้าไปนะครับ เทคนิคง่ายๆ สำหรับคนที่ บ่ฮู้วิธีว่าเขาหาเสียงแบบใดนะครับ มั่วสิพาจังได พามั่วบ่ได้เด้ครับมันบ่ดัง บูเหลี่ยมตา เส้นนี้ ให้มันสัมพันธ์กับปากนี่ความยาวมันซ้ำกัน แล้วข้างใน เขาเจาะตะเลือดเส้นมาน้อยหนึงนะครับ เพื่อจะได้เจาะสว่าน เจาะสว่านข้างเทิงนี่ เทคนิคง่ายๆ หวังว่าที่เป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยล่ะ คุณฮู้แล้วก็ สร้างไงท่านใดก็ขออภัยนำเด้อครับคัน เฮ็ดบ่คือไผนะครับ ก็ง่ายๆครับ สำนี้ตัววิธีหาเสียง วัดปาก วัดปาก ขามาพานี่ วัดปากนี่ขามาพานี่ หู หูนี่ให้เลย ให้เลยปากนิดนึง ให้เลยระยะพานิดนึง เพื่อที่ใส่ดอกสว่านเจาะลงไป สำนี้แล้วครับ ง่ายๆไปลองเฮ็ดเบิ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ